ทุกวันนี้ที่เราเหน็ดเหนื่อยกับการทำงานแสวงหาทรัพย์สินเงินทองกันมากมายและเราจะทราบได้อย่างไรว่า สิ่งที่เรามี สิ่งที่เราเป็นสิ่งต่างๆเหล่านี้ มันจะอยู่ดีๆกับเราตลอดไป เรามั่นใจอะไรไม่ได้เลย เพราะสุดท้ายแล้ว ไม่ว่าเราจะมีอะไรก็ตาม เราก็จะต้องสูญเสียมันไปทั้งหมดแม้แต่คนที่เรารักทุกคนจะต้องจากกัน ไม่วันใดก็วันหนึ่ง พวกเราทุกคน ก็จะต้องตายจากกัน แล้วสิ่งที่เรามี สิ่งที่เราเป็น หรือแม้กระทั่งผมเส้นเดียว เราก็เอาไปไม่ได้ แล้วอะไรล่ะ ที่จะเป็นเครื่องการันตีชีวิตของเรา ว่าหลังจากความตาย เราจะขึ้นสูง หรือเราจะลงต่ำ ตายแล้วเราจะไปไหน สุขทุกข์อย่างไร ใครรู้ได้ นอกจากกฎแห่งกรรม